สวัสดีสมาชิกทุกท่านและก็กัลยาณมิตรทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพาท่านมาชมพระพิมพ์ไสยาสน์ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเป็นการหล่อแบบโบราณ ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยงามและก็ มีความคมชัดนะครับดูเข้มขลังเลยทีเดียว เป็นพระ ประจำวันอังคารนะครับ ดูการหล่อแบบโบราณนะครับดูสวยงามแบบธรรมชาติแล้วก็ดูเข้มขลังนะครับ ดูที่พื้นผิวจะมีความเก่านะครับ พระพิมพ์ไสยาสน์องค์นี้ น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าปีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับว่า พื้นผิวขององค์พระบ่งบอกถึง ความเก่ายังไงนะครับเดี๋ยวไปชมที่ กล้องขยายสูงนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูร่องรอยของการหล่อ ดูตาเปล่าก็รู้นะครับว่าพระองค์นี้มีความเก่ายังไงนะครับ เห็นไหมครับ ดูที่พื้นผิวขององค์พระก็รู้นะครับว่าเก่าขนาดไหน เดี๋ยวมาชมที่กล้องขยายสูงนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงจะเห็นได้ว่า มีการเกิดและก็ มีความเก่านะครับ เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นว่าออกไซด์นะครับที่มีการเกิดขึ้นมานะครับ นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญบ่งบอกถึงความเก่านะครับ จะคล้ายๆกับ กิ่งสายลายนะครับเห็นไหมครับ ดูความสวยงามนะครับ เป็นเกณฑ์โลหะนะครับเป็นไม่ใช่เกณฑ์โลหะนะครับขออภัยนะครับ เป็นออกไซด์นะครับเป็นการเกิดของออกไซด์ ที่เห็นสีเหลืองๆนะครับ เป็นทองนะครับเป็นทองคำ ที่มีส่วนผสมอยู่ใน เนื้อนวะโลหะนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อได้อายุของเขานะครับก็จะมีการเกิด ออกไซด์ขึ้นมาให้เห็นนะครับบ่งบอกถึงกาลเวลานะครับ การที่เกิดเป็น คล้ายๆกับ กิ่งสายลายนะครับหรือว่า บางท่านนะครับที่เป็น เซียนโบราณนะครับ จะเรียกกันว่าเป็นตะข่ายตามมุงนะครับ คนยุคก่อนนะครับจะเรียกว่า ตรามุงนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูการเกิดการงอก เห็นไหมครับจะคล้ายๆกับ ตะข่ายตามงนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นการเกิดของออกไซด์นะครับ ที่มีการเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่า ตอนที่หล่อแล้วจะเกิดไม่ใช่นะครับ มาเกิดขึ้นภายหลังนะครับ ต้องใช้กาลเวลานะครับ ถึงจะมีการเกิดขึ้นได้นะครับ เห็นไหมครับ ดูความสวยงามนะครับ ฝีมือมนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นได้นะครับ ต้องเกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ สำหรับการเกิด ออกไซด์นะครับ ดูความสวยงามนะครับของการเกิดออกไซด์ การที่จะเกิดออกไซด์ แบบคล้ายๆว่าเป็นลายตามมุงนะครับหรือว่า คล้ายๆกับกิ่งสายลายนะครับ ที่มีการเกิดไขว้กันไปมานะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องใช้อายุไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ ถึงจะเกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีก กลับด้านมาให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คลิปวิดีโอคลิปวิดีโอที่ทำคลิปนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่พื้นผิว ดูความเก่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่เก่าแล้วก็ หาชมได้ยากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ พิมพ์ทรงแล้วก็ เนื้อแบบที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นพระพิมพ์ไสยาสน์นะครับ ประจำวันอังคารนะครับ วันทั่วไปก็บูชาได้นะครับ แต่ส่วนมาก จะเหมาะไปทางคนเกิดวันอังคารนะครับ ไม่ว่าจะเกิดวันไหนนะครับก็อยู่ที่ความศรัทธาและก็ การเช่าหาบูชานะครับ ความศรัทธาอยู่ที่ แต่ละท่านนะครับจะมีความศรัทธามากน้อยขนาดไหน ถ้าศรัทธานะครับปาฏิหาริย์ก็เกิดนะครับ อยู่ที่ความศรัทธาและก็ ความชอบส่วนบุคคลนะครับสำหรับเนื้อพระแบบที่เห็นนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะบอกว่าเป็นพระองค์ใหญ่บ้างหนักบ้างนะครับส่วนตัวแล้วผมว่า ไม่ใหญ่นะครับ ถ้า จะ ตั้งไว้บูชาก็ได้นะครับ ใส่ตลับแล้วก็ตั้งไว้ที่หิ้งพระบูชาหรือว่า ถ้าหากว่าท่านชายนะครับ ท่านไหนอยากจะ บูชานะครับ ไว้ห้อยคอก็ ส่วนตัวแล้วผมว่าเหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ เพราะว่าจะมีขนาดใหญ่ แต่สำหรับผมก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับสำหรับตัวผมแล้วก็ถือว่าพอดีนะครับ แต่สำหรับผู้หญิงอาจจะว่าเป็นพระองค์ใหญ่นะครับ แต่ท่านไหนที่มีความศรัทธาและก็ ชื่นชอบในองค์พระนะครับ ผมว่าหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าไม่ใหญ่นะครับ เหมาะที่จะทำเป็น สามห่วงก็ได้นะครับ ถ้าเอาไปเลี่ยมเป็นพลาสติกนะครับหรือว่าจะไปเลี่ยมเงินหรือสแตนเลสนะครับ ทำเป็นสามห่วงก็สวยนะครับสำหรับพระองค์นี้ ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม นะครับ พระกับพระเก่านะครับ น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าปีนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ